สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงค่ะ ย่าอาชิไปตามแมงทับพลูมาทำไมที่บ้านลุงพลนะคะ เราเดินตามไปดูนะคะ
เนาะ
ตามไปดูก่อนนะคะ
ป้าดเอาผู้ใดโอ้ยหอดพันแล้วพี่น้องเอ้ยหอดตะเกียเนี่ย
โอ้
ผมเหยียบบ่ได้ขึ้น
โอ้
ผมบ่ได้ขึ้นอีหลีดิ หากันอยู่ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ตอนนี้ก็ รอลุงอยู่
อืม
เสื้อ
อย่าเพิ่งตื่น
จับให้นะ แบบโทรศัพท์
ไซส์ไหน M หรือ L
S
มีแต่ M
เอา M
เอาสีไม่มีสีเหลืองสีชมพูสีขาว
เอาสีขาว
ต้องมีคำตอบให้ลูกค้า แต่รุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนขอถ่ายรูปก่อนค่ะ
นี่สิ
ค่ะ9851
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ อ้าว แมงทับพลู
ครับผม
ดีใจไหมที่ได้เสื้อที่
ดีใจครับผม
FC ซื้อเสื้อให้
ครับผม
ที่แอร์เขาซื้อครีมแล้วเขาเอาเสื้อให้
ครับผม ครับ
แมงทับพลูดีใจเนาะ
ดีใจครับผม
จ้า
ขอบคุณครับผม
จ้า ค่ะ ก็ FC ซื้อครีมแล้วเขาก็
ครับ
ไม่เอาเสื้อเอาให้แมงทับพลูเสื้อย่าก็ได้หนึ่งตัวทับพลูเอ้ย
นะครับ
ย่าได้สีชมพู
จ้า
ขอบคุณ
ย่าเลือกเอาสีชมพู
อ่าฮะ
ถูกแล้วทับพลูเป็นผู้ชายต้องสีขาว
ครับผม
จ้า
ถ้า เอากี่คนคะ
ป้านึกว่าน้องดาว ผู้พันชู
จ้าจ้าถ้า
ป้าโทษปาน
นี่นะคะ
โอนวันนี้พรุ่งนี้รับค่ะ
นั่นสิผมคือเพิ่นปานนั่นบ่ ผมยังหนุ่มกว่าผมหนุ่มกว่าเพิ่นเด้อ
เนี่ยก็
เอาของเอาอะไรไหมคะเอา
ผมหนุ่มกว่าผู้พันเด้อครับเด้อ
จ้า
นะโชนะโชผมว่าผมอายุน้อยกว่านะโช
พอค่ะ
ห่างกันเยอะอยู่นะครับ นึกว่าน้องชายผู้พันชูมาเที่ยวกกอกว่า
จ้า
เมื่อนั้นเพิ่นก็มาเพิ่นมาพ่อผมครับเพิ่นไม่ได้พ่อกันรู้สึกว่าอีกหน่อยจะไป
จ้า
ก็อาหารเที่ยงของยูทูบเบอร์นะคะนี่ค่ะ
ฮอดชุ่มหัวพี่ละวัน จะได้หลาย
อ้าวนี่ค่ะ
โอ้สนุกๆเด้อครับเด้ออย่าไปเป็ดมากๆกันเด้อครับ
นี่